อาจารย์บอกรอยย่นที่หน้าผากไม่ดีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่คือ
เสียเสียเรื่องอะไรอาจารย์
คืออย่างนี้รอยย่นที่หน้าผากมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ดีมันเป็นแบบเวลาที่เราย่นหน้าผาก
ครับอาจารย์
แล้วเส้นมันตรงกันเลย ถ้าเราไม่แสดงสีหน้า เราจะเห็นเส้นเนี้ยมันเชื่อมกันตลอดเวลา อ่ะ
ครับอาจารย์
อันเนี้ยคือดี อย่างที่ไม่ดีเลยส่วนมากที่เจอเลยก็คือว่าเส้นมันเอียงหรือมันขาด เส้นมันเอียงหรือมันขาด คือเวลาที่เราไม่ได้แสดงสีหน้าเห็นไหมมันจะมีเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้เส้นหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยเส้นขาด
อืม ครับ อ่า
หรือบางทีก็เส้นเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ
อันเนี้ยเส้นเอียง ถ้าคนที่มีแบบนี้นะ
อืม
อุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำอุบัติเหตุทางรถเนี่ย
อาจารย์
เธอจะต้องระวังให้อย่างดี
อืม
เพราะว่าเธอมีโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุพวกนี้บ่อยมาก ในวัยที่แบบ สี่สิบถึงห้าสิบอะริ้วรอยมันยังไม่ต่อกันชัดเจนมากนะ อาจารย์จะแนะนำให้ฉีดโบท็อกก่อนเลย เพราะว่าอะไรบอกไว้ก่อนเธอสมมตินะ
ครับ ครับ
มาดูกับอาจารย์อาจารย์บอกเฮ้ยเธอเส้นเนี่ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะ
ครับ
อาจารย์เขียนออเดอร์เสร็จปุ๊บ เจอหมอค่ะ
ครับผมอืม
หมอจะเป็นคนวิจัยว่าเราควรจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดี
อ่า
ฉันไม่ได้เป็นคน